โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ น้ำพริกปลาทู ของเราครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ น้ำพริกปลาทูเราครับ เดี๋ยวเราก็จะเก็บไว้บางส่วนนะครับ ใส่กระปุกไว้ ครับ ใส่กระปุกไว้กินวันหลังครับ อีกบางส่วนเราก็ ละลายน้ำพริก กินวันนี้ครับ เย็นนี้กินกับผักสด เรียบร้อยครับ น้ำพริกปลาทูครับ แล้วก็ กินกับผักสดนะครับ วันนี้ครับ ครับ ไปครับ กินข้าวด้วยกันครับ